และสุดท้ายพอมันเป็นอีเต้ยอีจันไปจนถึงจุดหนึ่ง
อือฮึ
เกิดคอมเมนต์บูลลี่เพศสภาพขึ้นมา
อือฮึ
ตอนนั้น
เฮ้ยลืมเล่าว่าตอนเป็นอีเต้ยอีจันแรกๆเต้ยก็ยังวางตัวไม่ถูกกับเคสพระสุเมธอ่ะ
อืม
เต้ยย้อนกลับไปดูตัวเองคอมเมนต์ว่าเปลี่ยนพิธีกรเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเทปแรกของเต้ยอ่ะ
อืมใช่
ก็มองย้อนกลับไปก็ จริงวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นนาทีที่ได้เบาะแสแม่พระสุเมธ
อือฮึ
แต่แม่พระสุเมธเสียชีวิต
อืม
แต่เต้ยว้ายเจอดีใจ
เจอดีใจ
แต่ลืมไปว่าเจอแบบเสียชีวิต
เขาเสียชีวิต อืม
ย้อนกลับไปดูตอนนี้อ๋อกูวางตัวไม่ถูก
อืม
กรี๊ดทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีกาลเทศะ
อือฮึ
ณตอนนั้นมันแปลง่ายๆอ่ะเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งได้มาเป็นพิธีกรนะเนาะ
อืม อืม
เจอดีใจ
อืม
ไม่เจอเสียใจ
อืม
มันแปลง่ายๆแบบนี้แต่มันไม่ได้นึกถึงว่า ไอ้ความดีใจหรือการวางตัวของเราตรงนี้มันกระทบกับใครบ้างใช่
มันกระทบอือฮึ
ประมาณนึกถึงแต่ตัวเอง
อืม แล้วพอหลังจากนั้น
แล้ว ใช่ๆๆหลังจากนั้นก็ค่อยๆปรับตัวเรื่อยๆ
อืม
ให้โต
โตขึ้น
ใช่ต้องโต
อือฮึ เรียกว่าข่มความรู้สึกหรือเปล่า
ต้อง ถูกณทุกวันนี้ก็ยังต้อง ใช้ skill นั้นในการข่มความรู้สึกของตัวเองแต่มันมีความเข้าใจโลกมากขึ้น
อืม อือฮึ
มันก็มอง ให้ถึงแม้ไม่เข้าใจเราก็ต้องข่มความไม่เข้าใจ
อืม
และพึงรู้ไว้ว่า เราต้องเข้าใจความแตกต่าง
อืม
เราต้องเมตตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ณวันนี้มันตกตะกอนพอได้แล้วมันก็เลย ไม่ต้องใช้คำว่าข่มเยอะจนเกินไปในชีวิตแต่ณตอนนั้นมันต้องข่ม
อะฮะ อืม
เพื่อภาพลักษณ์ขององค์กรและตัวเอง
อืม อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นภาพที่ ปั้นจิ้มปั้นเจ๋อแบบวางตัวไม่ถูกกาลเทศะ
อา ดูฝืนๆไปหน่อย
ฝืนๆแบบนั้นใช่ๆๆก็ไอสังคมและการออกกองการได้เห็นชีวิตมันก็ทำให้เราได้ตกตะกอนมาเรื่อยๆได้เห็นชีวิต
อืม แล้วพอมาเป็นเจอคอมเมนต์นั้น ที่ดูถูกเพศสภาพตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างอยากเลิกไหมเอาคนอื่นก็ได้ฉันไม่ทำก็ได้มีบ้างไหม
ไม่เคยเทคคอมเมนต์พวกนี้ ไป ซีเรียสกับตัวเองขนาดนั้นเลย
แล้วคิดบ้างไหมต้องเปลี่ยนแปลงอ้าวจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณก็ได้
ไม่เคยเพราะหนูรู้สึกว่า
ไม่
มันไม่ได้ทำผิดอะไร
อืม
ตอนนั้นก็แค่ น่าจะเป็นความรู้สึก ปี๊ดมั้ง ปี๊ดนะแว็บแรกอะไรเงี้ย
อืม ไม่โกรธก็แปลก
ใช่ไม่โกรธก็แปลก
อืม
ทีเนี้ยพอทุกอย่างคือคอนเทนต์ <laughs> ทุกอย่างคือคอนเทนต์เราก็แบบแคปตรงนี้แล้วขึ้น
อืม status ขึ้นมาเลย
status ไปเลย
อืม
แล้วก็มั่นใจว่า ทุกเสียง
อืม
ที่จะตอบคอมเมนต์โพสต์นี้
อืม
จะต้องให้กำลังใจเราแน่นอนและมันก็เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกอุ่นใจและดีใจ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า